ก็มาฟ้องอ่ะบางวันเธอไม่สนใจเธอไม่มอง ตามใจเธอละกันฉันไม่เคยเรียกร้องใดๆ
ก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดจากรู้อะไร เป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนแปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอน่ะมารัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง
Yeah, it's your boy right here, know what it is. Let's go.
ใจเธอไม่มอง ตามใจเธอละกันฉันไม่เคยเรียกร้องใดๆ
ก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดจากรู้อะไร เป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนแปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอน่ะมารัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง
Yeah, it's your boy right here, know what it is. Let's go. ฉันไม่ได้มีอะไรที่เหนือกว่าธรรมชาติ มา super power มันไม่มีอะไรก็เสกก็ได้ที่เสกให้เธอ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วิธีการก็คือ เข้าไปที่ช่อง The Inner Studio กดติดตามสีแดง กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพียงเท่านี้ก็สามารถรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครได้แล้วค่ะ บ๊ายบาย
ที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนแปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ